สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ย้อนดูเบื้องหลังการ cover เพลงของผมนะครับ ซึ่งอันดับแรกเราก็จะบันทึกเสียงกีตาร์ก่อนนะครับ เราก็ต้องเตรียมโปรแกรมทำเพลงนะครับ อย่างผม ผมใช้ iPad นะครับ ก็จะใช้แอป GarageBand แล้วก็ interface พร้อมกับกีตาร์ไฟฟ้า 1 ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เราก็จะร้องเพลงนะครับ เสียงกีตาร์นะครับที่เราได้บันทึกไปแล้วนะครับ เราก็ร้องเป็นคาราโอเกะได้เลยนะครับ
ကဃုကဃုန့ၣ်မိၢ်မိၢ်ဒဲးလၢအဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤတဂၤ
ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เราก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอประกอบเพลงนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็ได้ใช้บริเวณพื้นที่ใกล้ๆหอพักนะครับ ไม่ต้องไปไหนไกลๆนะครับ เราก็ใช้บริเวณรอบๆหอพักเราเลยนะครับ ซึ่งประหยัดเวลาดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องหลังการถ่ายวิดีโอของผมนะครับ ลองฟังดูนะครับ ว่าทุกคนชอบไหม ถ้าทุกคนชอบก็ติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ကဘၣ်အိၣ်ဖှိၣ်သးခွါပှၤထဲတဂၤ
Thank you for your subscribe.